ตุ๊กกี้ชิงร้อย ออกชิงร้อยหลังแต่งอยู่กินสามี ฝ่ายชายไม่รู้จักพอ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับนักแสดงและตลกมากความสามารถอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์บุตรพรหมหรือตุ๊กกี้ชิงร้อย ได้ออกมาโพสต์เดือด ไม่คิดว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของตนเอง ซึ่งเธอได้มีการระบุข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ดังนี้ เป็นคุณจะทำยังไง ถ้าผัวคุณมีบ้านอีกหลัง แต่ต่อหน้าทำดีมาก รักลูกรักเมีย ลับหลัง แบ่งเงินไปเลี้ยงอีกหลัง ไม่เคยคิด เรื่องจะเกิดกับคนในครอบครัวตัวเอง น้องเอ๋ย เธอก็มีลูกตั้งสองคน เธอก็น่าจะเห็นใจ คนมีลูกเช่นกัน หยุดนะ พี่ขี้เกียจคุยกับทนาย โลกนี้ทำไมน่ากลัว มันหายากแล้วหรอ ผู้ชายไม่มีพันธะ การเป็นเสาหลักครอบครัวมันเหนื่อย มันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องของเรา แต่นี่คือเรื่องของคนที่เรารัก และพร้อมจะปกป้อง ล่าสุดผู้ชายขอมีโลกสองใบ โดยการยอมจ่ายเงินหรอ เก็บไว้จ่ายทนายเหอะ อินกับข่าวมากไปหรือเปล่าถึงเอามาใช้ มีด้วยหรอ คิดว่าครอบครัวเมียเขาจะยอมหรอ คลิปและภาพพร้อมปล่อยมาก แลกกับโลกของคุณและเมียน้อย ซื่อสัตย์เท่ากับเมียซื่อๆ กับสามีหลังจากนั้นไม่นานตุ๊กกี้ ได้เขียนข้อความระบุเพิ่มเติมอีกว่า ทำความเข้าใจสำหรับคนอ่านหนังสือไม่จบ นี่ไม่ใช่เรื่องของหนู และไม่ใช่สามีหนู แต่เป็นเรื่องคนในครอบครัวหนูนะคะ เริ่มไม่มีหรอกโลกสองใบ มีแต่หญิงที่เป็นกับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอ ด่าคู่ไม่แบ่งพอๆกัน สติ ความดีความชอบ กรรมเกิดจากการกระทำ ยับยั้งชั่งใจละเว้น ของเขาของเรา ใจเขาใจเรา คุยแล้วก็แล้ว เตือนแล้วก็แล้ว สาบานก็แล้ว กราบตีนแม่กูก็แล้ว เจรจาก็แล้ว สี่สาย คุยแล้วก็แล้ว ก็ยังไม่หยุด ไม่รู้จะทำยังไง มันคงถึงเวลาแล้วล่ะปีกว่าละ ที่เดือดร้อนใจมาตลอด พอเหอะ เลิกคุยกันดีๆไปเลย ไปคุยกันที่ศาลจบ เตือนแล้วไม่ฟัง มันก็ต้องพังคนละข้าง